Artificial love. Artificial love.
สวัสดีครับผม sixfreak นะอยู่กันในเกม driving home นะ ก็ถ้าสังเกตดีๆนี่ เกมนี้นี่ น่าจะผู้พัฒนาคนเดียวกันนะ แล้วก็เป็นเกมเดียวกับ missing hiker นะ คือไอ้ missing hiker ที่ผมเล่นไปใน part ก่อนหน้านี้คือมันจบแบบอีหยังมากเลยนะ แล้วไม่รู้ว่าภาคนี้มันจะอีหยังว่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะ มันเป็นวันพฤหัสที่ผมเลิกงานดึกนะ แล้ววันนี้ผมจะกลับบ้าน อืมนี่รถมึงอะเนี่ย ตอนนี้เกวัดน้ำมันนะ ก็อยู่กลางๆนะ ไม่ไม่ไม่น้อยหรือไม่เยอะจนเกินไปนะ โอเคนะ ไม่ไม่เหมือนกับพล็อตหนัง horror คลาสสิกนะ ที่แบบว่าเวลาจะเจอผีหรือเจออะไรเนี่ยน้ำมันไม่จะชอบหมดนะ แต่นี้ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับเกม horror อย่างนี้นะ อาจจะทำอาจจะทำหลอกๆไงแบบน้ำมันเต็มถังไงเออแต่ท้ายไม่กระดับนะฮะ โอเคในส่วนนี้พี่ๆน้องๆนะจำไว้นะการขับรถแบบฝรั่งนี้คือเลนซ้ายเราเนี่ยคือเลนขวาของ ของฝรั่งเขานะฮะแล้วก็ ก็คือเป็นเลนที่ขับช้านะก็คือจะอยู่เลนขวานะฮะ หรือจะเป็นแบบเออเลนซ้ายเป็นเลนสวนนะเลนขวาก็จะเป็นเลน สลับกันอ่ะอืมนี่สวนอันนี้ทางไปเงี้ยขาไปขากลับอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยก็อยู่ซ้ายนะฮะ โอเคนะก็เป็นการกลับบ้านแบบชิวๆเนาะ ชิวๆชิวๆจากการทำงานที่ตึงๆนะเฮ้ย กูว่าแล้ว <laughs> เออเออไฟเริ่มดับแล้ว ใจเย็น ปั๊มเองอยู่ไหนวะเนี่ย เรียบร้อย พล็อตหนังคลาสสิกมาก Press F U Flat Light อย่าบอกนะกูต้องเดินไปเองเนี่ย ผมพยายามจะใช้ ใช้เอ่อโทรศัพท์แต่ไม่ไม่มีสัญญาณ ผมตัดสินใจที่จะเดินไปตามหาปั๊มหรืออะไรสักอย่าง <laughs> แม่งพล็อตหนังคลาสสิกมากอะ โอ้นี่คือวิ่งแล้วเนี่ยเนี่ย นี่นะคุณผู้ชมนี่กดชิปกดชิปคือเดินนะไม่ใช่วิ่งนะอันนี้คือวิ่ง เดินกลางถนนแม่งเลย อุ้ย จะมีรถสวนมาเนี่ย คำเตือนทางลาดชันอย่าขับเร็ว อะไรอะจันทรุปราคาเหรอ มึงวิ่งมาก็ได้นะ อุ้ยตรงนั้นมีบ้านคนด้วยเหรอ เชื่อเดี๋ยวเนี่ย ตั้งแต่ missing hiker แล้วเข้าบ้านคนทีไรแม่งชิบหายทีเลย ฉันเจอบ้าน ฉันกะจะไปตามไม่ใช่ฉันกะจะ ขอความช่วยเหลือหน่อย โอ้เราพิซซ่าฮัทไม่ใช่ละ เคาะประตูแล้วแต่ไม่มีใครไม่มีใครตอบ อือกูไม่ดูได้ไหมเนี่ยอีหน้าต่างเนี่ย โอ้โหไม่อยากดูเลยอะ ไม่ดูไม่ได้ มีใครอยู่ไหมเนี่ย ฮึบอะชุบอะชุบอืม งัดรถกลับบ้านเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวเอามาคืนวันเดี๋ยวมาคืนวันหลัง ตั้งไงต่อ โอ้โหมีหลายบานด้วยอย่าบอกนะกูต้องไปชำเลืองดู ห้องครัวไม่มี โอ้โหวางไว้ชิบหายเลยวะ อุ๊ย <laughs> ประตูเปิด ทิ้งไว้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย ฉันคิดว่าฉันควรจะไปหาโทรศัพท์ข้างในบ้าน นี่ไงใช่ไหม มันพังแล้ว จริงๆไม่น่าพังหรอกน่าจะไม่จ่ายค่าโทรศัพท์มากกว่า อาจจะมี น้ำมันบางบางถังในโรงรถ ล่าสุดจะขโมยถังน้ำมันแล้วอะ จะขโมยน้ำมันละ จริงๆถ้าจะขโมยนะขโมยรถไปก่อนไปใช้ก่อนก็ได้นะ เอาตอนนั้นคุณผู้ชม ในบ้านแม่งน่ากลัวข้างนอกอีก เอาตะกี้บอกจะเข้ากาลาดคืออะไร อย่าบอกนะทั้งเกมอยู่ในอยู่ในบ้าน บ้านมีกี่ชั้นเนี่ย ผมต้องหากุญแจไม่มีกุญแจ อ๋อกด E เพื่อ interact อืม หากุญแจเหรอ เจ้ากี่ดอกล่ะฮะ โอ้โหเปิดได้ด้วย นี่คือห้องนอนสินะ เอาตรงนั้นคุณผู้ชมตอนนี้เซลล์สลังมากเลยอะ พอเลยไหม เพราะว่าไอ้ไอ้ missing hiker คือมัน มันตัดจบแบบ แบบตุ้งแช่หน้าประตูอะ ตำนานหน้าประตูโอ้โห <laughs> เชี่ยไม่ต่างกันเลย เปิดไม่เชี่ยเปิดไม่ได้ โอ้โห ร่างกายร่างร่างกายไม่เป็นชิ้นๆไอ้ชิบเฮ้ยเดี๋ยวปิดได้ไงวะ เฮ้ยแปลกใจอ่ะตะกี้ประตูปิดได้ไงวะ ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีใครตามฉันอยู่ ใครตามวะ วิ่งถอยหลังล่าสุด โอ้โหรถกูนี่อยู่โคตรไกลเลย เฮ้ยนั่นไงรถเรารถเรา รถเราอยู่นี่ไง ถังน้ำมันจะบอกอยู่อยู่ฝั่งตรงข้าม เอา refill my car first เฮ้ยเฮ้ย แล้วน้ำมันมึงอยู่ไหนอ่ะ เออสวย ไปแล้ว แต่เราก็ต้องขับผ่านใช่ไหม ขับเลนซ้ายแล้ว ไม่ขับเลนขวาเนี่ย ผิดกฎหมายก็เดี๋ยวเริ่มไปส่งใบสั่งอะไรก็มาให้กันวันหน้า โอ้โหรถวิ่งได้แค่นี้เลยไงวะ เราจะมาลุ้นกันว่า ตัวเราจะรอดไหม เพราะว่าจาก ใจ missing hiker คือเราบอลอดนะฮะ อุ้ยข้างหลังใครอะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมีเสียงเสียงอยู่ไหนโอ้โหกู เออ เออ จบแล้ว
I am you.